สวัสดีครับ เราก็มาพบกับ The Bee Review episode ที่ 2 นะครับสำหรับเครื่องพ่น Smart 393 เราจะลองมาดูกันว่าปัญหาเบื้องต้นที่เราอาจจะเจอเอง แต่เราสามารถแก้ไขได้ไม่ต้องส่งกลับโรงงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ปัญหาแรกก็คือเรื่องของ ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยน้ำยาไม่ออกพร้อมกันเลยทั้ง 4 หัว แสดงว่าเราต้องไล่ลมในระบบ วิธีการก็คือเราต้องปลดหัวใดหัวหนึ่งออกมานะครับ หัวพ่นนะครับไม่ใช่หัวเรานะครับ กดที่ วงแหวนทั้งสองข้าง แล้วก็ดึงออก ดึงง่ายๆอย่างนี้เลยดูใหม่ดูใหม่ ถ้าเรากดด้านเดียวก็ได้แต่อาจจะต้องกดแรงนิดนึงแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเอาทำให้ดูอีกครั้งแค่นี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปล่อยน้ำออกมา เมื่อเราเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องจนน้ำไหลออกมาเต็มท่อลักษณะนี้สัก3วินาทีก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ปัญหาที่2ก็คือการเสียบสาย PU ไม่แน่นแล้วก็อาจจะมีน้ำรั่วออกมาระหว่างข้อต่อได้ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราจะต้องเสียบสาย PU เข้าไปให้สุดระยะลึกประมาณ12มิลหรือสุดตรงปลายข้อต่อตรงที่นิ้วชี้อยู่ตรงนี้ครับ หลักการง่ายๆเราลองกะจากนิ้วก็ได้เอาเล็บจิกไว้ เราต้องเสียบสุดเท่านี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยถ้าเสียบแน่นแล้ว ลองดึงดูดึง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 ไม่ออกก็ถือว่าผ่านนะครับ ต่อมา เราลองมาดูว่าด้านขวามือเนี่ยจะมีตัวข้อต่อสีขาวซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวข้อต่อสีดำนะครับ สีไม่เหมือนไม่ใช่ วิธีการดึงนะครับ เอาตัวคอม้าล็อกออกก่อน เกือกม้าสิไม่ใช่คอม้า แล้วเราก็ทำการ กดตรงวงแหวนเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้าเรียบร้อยก็ทำการสวมกลับสวมให้สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่เกือกม้ากลับเข้าไปเพื่อล็อกให้แน่น แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย สำหรับปัญหาหัวพ่นตันเราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับเราสามารถถอดมาทำความสะอาดได้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากสะดวกก็ซื้อหัวพ่นสำรองไปเผื่อก็จะง่ายเวลาเราใช้งานเราค่อยมาล้างทีเดียว ส่วนประกอบจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับอันแรกเป็นฝาครอบ อันที่2จะเป็นปลายเข็มปลายหัวพ่นนะครับแล้วก็สปริง อันสุดท้ายก็เป็นก้าน เรามาทำความสะอาดที่หลักๆเนี่ยจะเป็นที่ฝาครอบนะครับ มันจะมีรูพ่นขนาด 0.1 มิลซึ่งเล็กมากเราสามารถทำความสะอาดด้วย แท่งเข็มสแตนเลสที่ส่งไปให้ต้องแหย่เบาๆนะมันจะไม่ทะลุนะเพราะหัวมันเล็กมากมันจะได้แค่จิ้มที่ปลายเข้าไปแค่นั้นเอง ล้างเสร็จเรียบร้อย ประกอบกับด้วยวิธีการเอาสปริงด้านที่เป็นจุกดำเข้าไปก่อน แล้วก็เอาตัวเข็มหัวพ่นด้านใหญ่เสียบตามเข้าไป แล้วก็เอาฝาครอบ หมุนตามเข็มนาฬิกาให้แน่นเอาพอประมาณตึงมือก็ใช้ได้แล้วนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีระบบฟิวส์คอยป้องกันกระแสไฟลัดวงจรนะถ้ากรณีไฟช็อตกันเกิน 5 แอมป์ฟิวส์ก็จะตัด วิธีการเอาออกก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาดึงออกมา เรามาดูที่ตัวฟิวส์กันนะครับ ปกติแล้วด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดเป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยอยู่ด้านในของตัวกระบอกใสๆนะครับ ถ้าเวลาใช้งานได้เนี่ยเส้นลวดตัวนั้นเนี่ย จะเป็นเส้นเต็มๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าฟิวส์ขาดข้างในมันก็จะเห็นเป็นลวดแยกออกเป็น2เส้น เราก็เปลี่ยนฟิวส์สำรองที่ให้ไปนะครับ ประกอบ ไม่ใช่ปลากรอบนะครับ ประกอบกลับเข้าไปหมุนตามเข็มนาฬิกาเอาให้แน่นตึงมือก็ถือว่าใช้ได้ละ ทีนี้มาดูด้านมุม ตรงนี้จะเป็นตัวเสียบเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ใช้ง่ายๆเลยลองมาดูกัน เราเสียบปลั๊กที่ตัวเครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็เอาปลั๊กของเครื่องชาร์จมาเสียบที่ตัว เครื่องพ่น Smart 393อันนี้พอดีแบตเตอรี่เต็มก็ขึ้นว่า full นะ FULL แต่ว่า L อีกตัวหนึ่งมันหายไปนะฮะหน้าจออาจจะยังไม่พอนะครับ ถ้ากรณีที่เราชาร์จได้ปกติ สเกลแบตเตอรี่มันจะวิ่งจาก 0 ไปถึง 100% เหมือนเราชาร์จมือถือนี่แหละ หรือถ้ามันขึ้นมา Error ก็แจ้งบริษัทมานะครับ เราเคลมให้ภายใน 6 เดือน ทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆ เห็นไหม ใช้ง่ายมากเลย คราวนี้เราก็ลองดูว่าประกอบกลับไปแล้วก็ทดลองพ่นดู จะเห็นว่าละอองฝอยค่อนข้างละเอียดแล้วก็ไปได้ฟุ้งทั่วมากๆเลย ยังไงก็จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปที่บริษัทได้เลยครับ ตามลิงก์ที่แนบท้ายด้านล่าง อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ